สวัสดีค่ะ วันนี้ไปจ่ายตลาดมา ไปจ่ายตลาดมาได้อะไรบ้างวันนี้ ทิชชู่ของใช้ ใบกระเพรา ใบกระเพรากำละยี่สิบบาท นี่คือ นี่คือสิ่งที่กำลังจะไปตามหาเพื่อที่จะเอากลับตุรกีด้วย นี่นี่กำละยี่สิบบาท กำละยี่สิบบาท อันนี้ก็ว่าก็จะเอามาทดลองตากแห้ง เอามาอบ เอามาตากแห้งดูก่อนว่ามันจะพอมันแห้งปุ๊บเนี่ย มันจะได้เยอะขนาดไหน เพราะว่าถ้าจะเอาไปหนึ่งกิโลเนี่ย มันจะเยอะเกินไปไหม มันจะยังไง อันนี้คือกำละยี่สิบบาท ลองดูก่อน ลองดูก่อน เอามาอบแห้ง ทดลองอีกสองเดือนค่ะ อีกจะกลับตุรกีก็คืออะไรที่ขนได้ก็จะเอาไปกินไปใช้ช่วงหน้าหนาวเนี่ย กลับไปก็เป็นหน้าหนาวพอดี อันนี้ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งไม่ได้เอาไปไว้กินเอง วันนี้ไปจ่ายตลาดเพื่อซื้อมากินเองนี่แหละ ผักบุ้ง ขนมจีน ขนมจีน พรุ่งนี้ วันนี้ก็วันหยุดแหละ แต่ว่าพรุ่งนี้จะทำ พรุ่งนี้จะทำน้ำ น้ำยากะทิแกงใต้ก็เลยนี่ มีขนมจีน น้ำพริก น้ำพริกปลาป่น นม อันนี้จะเป็นนมอัลมอนด์ จะเอามาปั่นกินกับกล้วยดีมากเลย ปั่นกินตอนเช้า ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าเราชอบพวกนมอัลมอนด์ เอ่อ นมข้าวโอ๊ตอะไรเงี้ย เอามาปั่นกับอะโวคาโด แล้วก็ปั่นกับกล้วยกินตอนเช้า ดีมาก ดี ดีมากเลย ยี่ น้ำปลา ไปไปเจอลดราคาสิบหกบาท ไปเจอน้ำปลาลดราคา นี่นี่จะบอกว่า น้ำปลา ขวดไซส์นี้นะ ที่ตุรกีนะ ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณร้อยห้าสิบลีรา ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะนานแล้ว นี่ของเรา ขวด ไม่เล็กไม่ใหญ่ไง สิบหกบาท น้ำปลา ผักสดสดผักสลัด นี่ จะทำน้ำยาแกงใต้พรุ่งนี้ก็ขาดไม่ได้อาจจะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็มี ทูน่า มีปลากระป๋อง ปลากระป๋อง ยี่สิบสามบาทเองวันนี้ลดราคา ปลาทูน่า เอามาป๋องหนึ่ง น้ำมะขามเปียก ตั้งใจจะไปเดินดูว่า มันมีอะไรที่เราจะ เอากลับตุรกีได้บ้าง เห็นน้ำมะขามเปียกเป็นขวดๆ หลายยี่ห้อเลยน่าเอาไปมาก น้ำมะขามเปียกอะไรเงี้ย ผงมะนาวอะไรเงี้ย ที่เวลาไปอยู่ที่นู่นแล้วมันหายากอะไรเงี้ย นี่ อันนี้สิบบาท สิบบาทน้ำมะขามเปียก มันก็น่าเอาไปเช่นกัน ใช่ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องเด็ดกระเพราแล้วก็ไปล้างกระเพรา ผึ่งให้ผึ่งลมให้มันแห้งๆก่อน เดี๋ยวว่าจะไป เอ่อ ลองเวฟลองอะไรดูก่อนว่ามันจะได้ ปริมาณเท่าไหร่ซื้อมายี่สิบบาทเนี่ย ยี่สิบบาทเนี่ยมันใหญ่มากเลย แล้วก็หอมมาก โอเค โอเค แล้วรอดูผลงานนะคะ โอเค
ทาดา คอนโดตากปลาซื้อมาได้ใช้แล้วค่ะ วันนี้ก็แค่ล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำ พรุ่งนี้มีเวลาก็ทำต่อค่ะ ขอบคุณที่มารับชม ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ